นักเรียนเตรียมทหารนักเรียนเตรียมทหารใจละกาย
ซึ่งเป็นผู้ชีวิตดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างความเครื่องรางยกย่องให้กับศิษย์เก่าในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นที่ระลึกและแสดงความภาคภูมิใจว่า ตนเป็นศิษย์เก่าที่สำเร็จจากโรงเรียนเตรียมทหาร และเป็นผู้ที่ได้รับ
เรียนเตรียม
ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพและประเทศชาติ ตลอดจนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเตรียมทหารเป็นที่
บางละคายิ่งใหญ่ ต่อเพื่อดาวฟ้ารุ่งไทย แสงมาลัยใจไหลของพัก นอตอทอต่างพอตา
สำหรับในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีประธานการประชุม
ใจ เดียวเดียว
ขอความกรุณาผู้มีเกียรติทุกท่าน
พอตั้งใจ
ได้กรุณาลุกขึ้นยืน
แน่แนวแล้วทำ พอนั้นทำทำไม่ได้ไม่มี นอตอทอต่างพอตาเป็น ตอนนั้นหนึ่งใจเดียวเดียวปั๊ม พอตั้งใจ แน่แนวแล้วทำ พอนั้นทำทำไม่ได้ไม่มี
เชิญทุกท่านนั่งค่ะ
และขอขอบพระคุณ ท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ได้กรุณามาเป็นประธาน ในงานเกียรติยศจักรดาว ในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร ครบรอบ หกสิบห้า ปี มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงกตเวทิตา ต่อสถาบัน อดีตผู้บังคับบัญชา ครูอาจารย์ และประกาศเกียรติคุณแก่ศิษย์เก่า โรงเรียนเตรียมทหาร โดยได้มอบรางวัล จักรดาวสดุดีเทิดชูเกียรติแก่ศิษย์เก่าผู้ที่เสียสละชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับทายาท เพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล จำนวนหนึ่งรางวัล และมอบรางวัลเกียรติจักรดาวแก่ศิษย์เก่า ที่มีผลงานดีเด่นทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติตลอดจนเป็นที่ประจักษ์จำนวน สิบเอ็ด รางวัล ในโอกาสนี้กระผมขออนุญาตให้พิธีกรดำเนินการประกอบพิธีแสดงมุทิตาจิต แด่ อดีต
บูชา ผู้ตั้ง ดาว
ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันกันกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ครูสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา ด้วยการให้คนชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ นั่นคือรางวัลให้ดู
ฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ
มโน มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แค่ มอบถวายทรงธรรมเถิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์ ราคา มอบไว้ แก่ตัว มโน มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แค่ มอบถวายทรงธรรมเถิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์ ราคา มอบไว้ แก่ตัว
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางจากเห็นดวงงามตา ดาวของเรานี้มีคุณค่า ศรัทธา มาร่วมวิญญา
เรียนเชิญพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
ที่เรามุ่งรักเพียงดวงมาน ภูมิหัวใจเหลือเกินที่ผ่านเข้ามาในงานสำคัญ แดนของชายชาตรีสมที่กำเนิดเกิดกัน แดนพร้อมปีชีวันป้อง
สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
กันชาติจนตัวตาย มองเห็นดาวแล้วเราซึ้งสารเข้าเตรียมทหารเตรียมใจกาย มานาเพียรคิดเรียนไม่นายมั่นหมายก้าวหน้าพร้อมไป
ปฏิรูปและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติครับ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น
รางวัลเกียรติยศจักรดาวสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติค่ะ
จากดาวที่เด่นเป็นดาวใจ อันงดงามของ ดวงที่ไฟ ที่ไทยความรุ่งเรืองงาม แรงของดาวเราใจสมัคร ไม่ยอมผ่อนพักพยายาม เราเคลิ้มใจเห็นดาวอารามที่งามบนบ่าพร้อมกัน เราทุกคนบูชารอห้ายิ่งกว่าชีวัน ทรงพระคุณอานันต์มิ่งขวัญผู้พันวิญญาณ แดงน้ำเงินฟ้างามเคียงคู่ เลือดหมูคือสีในดวงมาร สามัคคีพร้อมที่ทุกด้านจากดาวคือบ้านของเรา ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น
ยศจักรดาวสาขาพัฒนาสังคมครับ
อยู่กลางจากเป็นดวงงามตา ดาวของเรานี้มีคุณค่า ศรัทธา มารวมวิญญาณ เป็นสัญญาอาณาจักร ที่เรามุ่งรักเพียงดวงมา ภูมิหัวใจเหลือเกินที่ผ่านเข้ามาในย่านสำคัญ แดนของชายชาตรีสมที่กำเนิดเกิดกัน แดนพร้อมพีชีวันป้องกันชาติจนตัวตาย มองเห็นดาวแล้วเราซึ้งสารเข้าเตรียมทหารเตรียมใจกาย มานาเพียรคิดเรียนไม่นายมั่นหมายก้าวหน้าพร้อมไป
กราบเรียนกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านอดีตผู้บังคับบัญชาครูอาจารย์ ศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศครบรอบ หกสิบห้า ปี และงานเกียรติยศจากดาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ผมขอกล่าวสดุดี แด่ร้อยเอกชินดนัยแร่ทอง ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายวิชาการและการฝึก หน่วยเฉพาะกิจ
นราธิวาส นายทหารผู้มีจิตวิญญาณหาญกล้า ที่ได้เสียสละทุ่มเทแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของชาติและเพื่อสร้างสันติสุขแก่พี่น้องประชาชน ซึ่งเกียรติภูมิของร้อยเอกชินดนัย จะถูกจารึกไว้ในจิตใจของเหล่านักเรียนเตรียมทหารทุกคนตลอดไป ในโอกาสนี้ ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวทุกท่าน รางวัลแห่งเกียรติยศนี้จะเป็นเครื่องยืนยันถึงการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับส่วนรวมและประเทศชาติมาโดยตลอด พร้อมทั้งนำมาซึ่งชื่อเสียงและความภาคภูมิใจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งทั้งหลายอีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันพัฒนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศและประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราทุกคนบูชารอห้ายิ่งกว่าจีวัน ทรงพระคุณอานันต์มิ่งขวัญผูกพันวิญญาณ แดงน้ำเงินฟ้างามเคียงคู่ เลือดหมูคือสีในดวงมาร สามัคคีพร้อมพลีทุกด้านจากดาวคือบ้านของเรา